อยากถามหลวงตาว่าเวลาสวดมนต์ทำไมถึงมีจิ้งจกนะครับเขาทักทุกวันเลยตอนเริ่มสวดนะครับ
มีคนถามตั้งแต่สมัยท่านอยู่แล้ว
ครับ
สมัยท่านอยู่เวลาท่านพูดอะไรจิ้งจกมันก็จิกจิกท่านก็จะเคาะก๊อกก๊อกมันก็จะหยุด หลวงปู่อะ หลวงพ่อเนี่ย
ครับ
เวลาท่านคุยอะไร ให้ญาติโยมฟังจิ้งจกมันก็จิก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 ท่านก็จะเคาะกระดกกระบาลก๊อกก๊อกมันก็จะหาย หลวงตาก็เจอบ่อย
เป็น ครับ
ถ้าคิดไปในไม่ได้เรื่องอะไรราวแล้ว ห้องแอร์จิ้งจกก็ไม่มีมันมาจากไหนไม่รู้ เราต้องหยุดนะ หยุดมาสวดมนต์
เป็นเป็นแต่จิ้งจกครับตุ๊กกงตุ๊กแกไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยว